เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเล้งลี่แสนซนนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่เอาจุกนมน้องก็ออกก่อนจะได้ไม่บังหน้าแสนน่ารักของน้อง นะ
ค่ะ
วันนี้เรามาเป็น อะไรนะ
หนูเป็นแอนนา
เอลซ่า วันนี้พี่เป็นเอลซ่าเนี่ยผ้าคลุมรุงรังมากเลย ได้ข่าวว่าเขาว่าแจกชุดฟรีอะ
อืม
แบบดีมากเลยอะ
ดีใจอะได้ใส่ชุดอื่นบ้างอะนอกจากชุดพิซซ่าเบื่อ
<laughs> เอ้ย นี่มันจักรวาลคู่ขนานไหนเนี่ย ทำไมเล้งลี่ถึงมากลายเป็นเด็ก ใช่แล้วเพราะวันนี้เราอยู่ใน Twilight Daycare ทำให้เล้งลี่กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นี่ อ่านหนังสือซะนะ
พี่สาวแสนสวย
เอ๋ย ดูกระโปรงสิแหม่ปากการะยิบระยับปุ้งฟิ้งมีผ้าคลุมวุ้งวิ้งอะไร
อืม สวยจังเลยอะพี่
รู้ไหมว่าตอนแรกอ่ะ ชุดเอลซ่า มัน ขายใน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ พี่
<gasps> วิชาหายตัว
พี่ ฉันหายไปไหนอะพี่ แย่แล้ว
น้องหาย
ตามหาน้องเร็ว
ตามหาน้องเร็วไว้
ไอ
น้องหาย
พี่จ๋า
พี่จ้าอย่านอนตื่นสายใช่
พี่จ๋า พอดีว่า ไปเที่ยวมันนิดหน่อยนะ ไม่
อันนี้น้องเหรอ ฮะอ้าวจริงด้วย กว่าจะใส่ได้แต่ละชุดนี่คือรู้ไหมว่าทุกคนมันยากมากเลยนะ แล้วเราใส่ใหม่อีก น้องเล็งลี่เสียใจด้วยนะ
เดี๋ยวไปใส่ชุดเอลแอนนาใหม่เลยโอเคแล้วค่ะเนี่ยพอแล้วนะ
เอวนะ โอเค ไป
โห
ชุดเอวนะ
ยไม่ไหวเลยอ่ะ
เมื่อกี้น้องบอกชุดเอวนะ นี่ว่า
ชุดอยู่ตรงไหนอะเอลนา
น้องมันไม่ใช่เอลนะมันคือเอลซ่า
โอเค ได้แล้วได้แล้วโอ
โอเคโอเค
เคโห
กดปิดตรงนี้ก่อนนะ
ย
โอเค
เฮ้ย พี่ใส่ชุดอะไรอะ
ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์
ว้าวว้าวว้าวว้า
พี่มี costume เยอะมากเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูนะ
ว
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิว
ฮะ
costume ทั้งหมดที่เรามีกันดีกว่าตอนนี้คือ ผู้ใหญ่สามารถใส่ชุดเด็กได้แล้วนะและเด็กก็สามารถใส่ชุดผู้ใหญ่ได้นะจ๊ะสลับกันได้โอเคชุดแรกชุดตุรกีเป็นไงนะ
เหรอ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงนะน้อง เอาน้องมาแล้ว
อ้า
น้อง
พี่จ๋า มีคนเอา
ก็
อ้าว
เออมาอยู่กับพี่คนนี้เนี่ยดีแล้วจ้ะ
อ้าวแล้วพี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตุรกี
ฮะ
เป็นไก่
ฮะ กินได้ไหมพี่
สายพันธุ์เลยเอ้ยไม่ใช่ แล้วกินไม่ได้
โอ้ยน่ากินอ่ะพี่
อะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ก็ได้เพื่อที่น้องจะได้ไม่หิว
อือ
กลาสี
หรอ
น่ารักปะล่ะโห
น่ารักอยู่นะ
พี่เป็นคนที่แบบว่าชอบสะสม costume มันน้องเล้งลี่
อือฮะ อือฮะ
ก็พี่ชอบสะสม costume มากๆเลยแล้วก็ดองมันเอาไว้ในกระเป๋าพี่นะไม่ค่อยได้ใช้เลยอะได้เอามาใช้อวดกับน้องวันนี้แล้วอะ
อือฮึ อืม อยากเปลี่ยนเป็นเอลซ่าบ้างจังเลยอ่ะ
ได้แล้ว นี่
อ้า Let it go Let it go
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งก่อนอันนี้ก็จะเป็นชุดพยาบาลอะธรรมดามากไปหน่อยเนาะ
อืม
ธรรมดามากไปหน่อยว่าไหมการเป็นพยาบาลเนี่ย
อือฮึ
หรือจะเป็นคนไข้ดีเป็นคนไข้แล้วก็ไม่ได้ป่วยอะเนาะ
อือฮึพี่จะเป็นคนไข้ทำไม
นี่ไง
ว้าย ชุดโกโกวา
<laughs> พี่อยากได้ชุดโกโกวาน้องซื้อให้พี่หน่อยนะ
ทำไมผมมันดูพิเรนพิเรนอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ได้เอาผมออกขอโทษไม่เป็นไร
มันดูแปลกๆนะพี่
งั้นเอางี้แล้วกัน ฉันเป็นแขก
เย้ย
VIP ยังไงล่ะแขก VIP ใน Squid Game
อ้า กลัวไม่เอา
อะผู้เล่นก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ผู้เล่นก็ได้เอาบอ
จะเอาพี่สาวอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
เอาพี่สาวเป็น เอลซ่าใส่คู่กันไหมอ่ะ
หรอใส่คู่กันหรอ
ใช่ แย่แล้วแย่แล้ว
อะไรเหรอ
แย่แล้ว พี่เดี๋ยวหนูพลังจะหมดแล้วนะพี่
<laughs> แบตหมด <laughs> อยากจะบอกว่าที่ชาร์จโทรศัพท์ที่น้องเล้งลี่ใช้เล่นอยู่นั้น
แบตเสื่อม
ใช่ แบตเสื่อม
พี่รู้ไหมว่ามันอันตรายเนี่ย พี่
น้องระวังหน่อยนะระวังตัวดำคาอะไร
นั่นน่ะดี จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
น่ากลัวจริงๆเลยนะ
อันตรายมากๆเลยอ่ะ
ถึงจะเสี่ยงตายหน่อย <laughs> เดี๋ยวน้องลิงลี่ตัวดำ นี่อันนี้มีชุดมัมมี่ด้วยนะทุกคน
เฮ้ยกลัว
แล้วก็มีชุด
เฮ้ย
Black Cat Black Cat น่ารักป่ะ
ทำไมพี่ชุดเยอะจังเนี่ย
เนี่ยแล้วก็มีชุด pumpkin
เอ้ยน่ารัก
ใส่เป็น costume ฮาโลวีนอันนี้ก็ใส่เป็นผีได้เนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
พี่ก็มีรีวิวชุดของพี่เนี่ยอันนี้ก็ใส่คู่กันได้เหมือนกันแต่ว่าน้องมีไหม
ไม่มีอะสิ
มีชุดนกยูงเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
โหจะรีวิวให้หมดกระเป๋าเลยมันก็ยังไงอยู่อ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
จะรีวิวให้มันหมดเลยก็ยังไงอยู่นะ
เฮ้ยชุดอะไรชุดสีทอง
ชุดอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
มัน ส่วนชุดนี้ชื่อว่าสงบอะแต่มันกดใส่ไม่ได้ อ๋อ ช่วงนี้มันมีบั๊กด้านการกดสวมชุดมันจะค้างๆหน่อยปุ่ม เดี๋ยวพี่พาน้องไปไอ้นี่ดีกว่า พลังวิเศษนี่คาถาเซเลอร์มูน
จริงเหรอ
อะไรเอจาบิกะ อะไรนะ
เป็นเซยามูนะ
น้องแต่ชุดน้องมันคนละอย่างกันเลย
เซเลอร์เอลซ่า
เซเลอร์เอลซ่า น้องจะมั่วไปถึงไหนเนี่ย มีชุดหมาด้วย ชุดกระต่ายก็มาโอ้โห
โอ้โห
ชุดแมวสีเทาก็เป็นชุดที่ทุกคนคุ้นกันอยู่แล้วนะ แล้วก็มีชุดกันหนาว
หนูมึนหัวชุดพี่แล้วว่า
ชุดกล่องของขวัญเป็นไงอ่ะ
โอ้ยไม่เอาแล้วเฮ้ยมีชุดนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะเอาชุดนี้อ่ะ
ว้า ย พี่
น้องหลุดอีกแล้วเหรอ
หนูว่าคงจะไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่โอเคเลยว่าไหม
อือหือ
ยังมาได้ไม่ถึงครึ่งคลิปเลยจะโดนเล็กลี่ไปซะแล้ว
โอ้ไปแล้วล่ะ
อ้าว ยังไม่ทันใส่ถ่ายคู่กันเลย
ก็บอกแล้วว่าให้รีบถ่ายรีบถ่าย ดูดี ก็รู้ว่ามือถือมันจะพังแล้วเนี่ย
น้องบอกให้แม่ซื้อมือถือรุ่นใหม่ให้ดิ
เออ มือถือมันแบบ
เนี่ย มือถือมันรุ่นเก่าเกินไป เนี่ยหลุดเอาหลุดเอาเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
สงสารอะ น้องสงสารนะน้องสงสาร น้องลิงลี่
หลุดอีกแล้ว
โดนอุ้มแล้วเนี่ยอย่าไม่ต้องแล้ว
โดนอุ้มอะไรเรา
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเมื่อกี้น้องโดนอุ้มไง เลี้ยงคนอื่นแทนก็ได้วะ
อ่ะงั้นหนูขอ bye bye ก่อนแล้วกันพอดี มือถือมันจะพังแล้วอ่ะ ขอเงินซื้อหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเฮ้ยสวัสดี
อะไรหรอ
แอนนา น้องสาวของพี่ เดี๋ยวเธอคือแอนนาอ้าว
อ่ะถ่ายปกคลิปกับคนอื่นแล้วกัน โอเค
โอเค อ่ะทุกคนโอเคค่ะ ก็อยากจะบอกว่า มีชุดหลายชุดเลยนะคะที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ต้องขอลองรีวิวในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอซื้อชุดหมูก่อน โอเคโอ๊ย อันนึงค่ะทุกคนรู้จักอาการนี้ไหมมันคืออาการเท้าเคล็ดนะคะนี่เท้าเคล็ดช่วยด้วยนิ้วเท้าเคล็ด <laughs> เดี๋ยวเคล็ดเลยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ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 ขอลาเราไปนะเดี๋ยว ผมเจ็บสุดๆไปเลยนะ โอ้ยคือมันแบบเจ็บมากทุกคนเฮ้ย เท้าฉัน ไม่นะเท้าฉัน อันนี้เป็นจริงไม่ได้หลอกเลยโอ้โห เป็นอะไรเนี่ยฮะจะเป็นอะไรกันเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บเท้า เดี๋ยวกลับไปนั่งที่บ้านแบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่ฉัน นั่งอยู่แล้วอยู่ดีๆเป็นอะไรตอนนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะกำลังจะจุดไฮไลท์เลยเนี่ยฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงพาไปปลูกผักก่อนเอ้ยปลูกดอกไม้ไงเอ้ยดอกไม้ไม่เคยตายเลยนะเนี่ย ลิงลี่ เดี๋ยวนะโทรไปหาลิงลี่ก่อนตึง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 
ฮัลโหลอะไรเหรอ
คือน้องลิงลี่โอเคหรือเปล่าอ่ะคิดว่าควรจะบอกให้แม่ซื้อมือถือใหม่ให้ได้แล้วนะ <laughs> ว่าไหม
นั่นดี โหเล่น Roblox ก็ไม่ได้เลยเนี่ย
ก็ต้อง
โห FC ถามหาแล้วเนี่ย
ก็แบบวันหลังลิงลี่ก็อาจจะเข้ามาได้แป๊บๆแล้วก็หลุด
<laughs> อ้าวไม่นะ
ไม่สิมันจะ
ไม่นะกำลังดังเลย
ใช่ลิงลี่กำลังดังเลยเนี่ย มาพังอะไรตอนนี้ <laughs> กระแส กระแสกระแสรู้จักคำว่ากระแสป่ะทุกคน เอ้าเขาขโมยลูกฉันไปเดี๋ยวฉันกลับไปนั่งที่บ้านนึงทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือเดี๋ยวจะบอกว่า นิ้วเท้าเคล็ดไปหมดแล้วค่ะทุกคน แป๊บนึงนะ นิ้ว <laughs> กดนิ้ว โอ้โห ฉันเนี่ยนะ ชีวิตเกิดเป็นราชินีมันก็อย่างนี้แหละ ต้องมาเหนื่อยกับการทำอะไรก็ไม่รู้กว่าฉันจะเสกบ้านหลังนี้ขึ้นมาได้มันก็ต้องใช้เวลามากหลายสิบพันปีขนาดไหน เราคิดว่าถ้าโอ๊ย กิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยายไหม ยายไหม อ๋อไปโรงพยาบาลใช่ไหม เอ้าเธอคนที่เจอกันเมื่อกี้นี่หว่า โอเค ไปกันนะคะลูกไม่ร้องนะโอโอนะคะโอโอนะคะโอโอนะโอโอนะคะ โอโอนะ โอ้เป็นไงล่ะนี่ไงผู้คุมอ้าว <laughs> เมื่อกี้ภาษาพูดเล่นด้วยกันยายเราควรจะเป็นเหมือนกันนะ นี่น่ารัก ยายใหม่เนี่ย เขาแค่เป็นเพื่อนเราหรือเปล่านะมันคุ้นๆไง เคยมีเพื่อนชื่อนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าโอเค โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าจ้าคือเมื่อกี้ก็เป็น เมื่อกี้แบบว่าพอดีนิ้วมัน นิดหน่อยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคน ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะก็ นิ้วเคล็ดนิดหน่อยนะทุกคนก็ นิ้วเท้าเคล็ดนิดหน่อยนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> มีเด็กอยากเข้าห้องน้ำที่เธอไปขโมยลูกใครมา โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเล้งลี่ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เล้งลี่มือถือแบบ <laughs> น่าสงสารที่สุดเลยอ่ะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายจ้าแต่ทำไมฉันถืออะไรก็กลับหัวไปหมดเลยล่ะ <laughs> บ๊ายบาย
คิดถึงทุกคนนะ